ギアセカンド。
ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับอยู่ผมจีนแล้วตดแสบวันนี้เราอยู่ใน map เอ้ยเราอยู่ในเกม Roblox map King Piece นั่นเองวู้ฮู้ วันนี้ผมจะมารีวิวผลมังกรเอ้ยผลมังกรกัน ไม่ใช่มันแก้วนะเอ้ยมังกรถูกละ มังกรนั้นเขาได้ปรับใหม่แล้ว ปรับ skill ใหม่แล้ว อ่ะ skill Z เหมือนเดิมครับ ไปล่านเป็นมังกร นี่ ตัวก็เปลี่ยนไปนะ ตอนแรกจะสีฟ้า ตอนนี้กลายเป็นสีแดงแล้ว ต่อไป skill X อ่ะ ปกติตอนเก่าๆเราต้องกด S นะ เพื่อเป็นการบินแบบนี้ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับ กด W A H D เนี่ยบินได้แล้ว ไม่ต้องกด skill X เพื่อเป็นการบิน นะ skill S เขาเปลี่ยนใหม่ละ เป็นการนี่ เป็นสายฟ้านะ สายฟ้าสีม่วงด้วย damage เท่าไหร่ damage เข้ารัวๆอยู่นะ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่ เรา skill ก่อน ปึ๊บ บอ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  โอเค ต่อไป skill C เหมือนเดิมครับ เป็นการคำราม โอ้ยโอ้ย อ่ะ skill C เป็นการคำราม damage 2,250 ครับ ก็ damage เหมือนนั่นแหละเอ้ย ไม่เหมือนเนี่ย skill S เดี๋ยวดูอีกรอบ ออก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  damage เท่าไหร่เนี่ย มองไม่ทัน เดี๋ยวผมจะรีวิวไปด้วยแล้วก็ ฟาร์มเวลไปด้วยนะ ต่อไป skill V skill V เขาก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ ปกติ skill V อ่ะมันจะพ่นแบบ พ่นลูกไฟอ่ะออกมาจากปากใช่ปะแต่นี้ไม่ใช่อ่ะ เป็นแบบ นี่เป็นบอลเลยเนี่ย ปกติมันจะเป็นลูกเล็กๆพุ่งไป แต่นี้เราสามารถกดค้างได้ แล้วก็ ปล่อยปุ๊บ เป็นแบบนี้เลยโอเค แต่ขอดู damage skill S ต่อ damage ประมาณ1,265นะ ต่อไป skill B เหมือนกันฮะ เป็นการปล่อยลำแสง ไฟ รัวๆแบบนี้ ชาร์จแล้วก็ยิง แบบนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวเราลองมาดูนี่กัน ดู skill V ใหม่ฮะ โอเค skill V damage เท่าไหร่ damage มองไม่ชัดอะ อันนี้ damage อันนี้ skill V damage 3,175นะ skill B 3,000 เอ้ยใช่ หรือเปล่า ลืมละ skill V เรามาดูกันต่อ damage ว่าไม่ต้อง นี่โอเค ซึ่งทำให้ เมื่อก่อนอะผลมังกรกากมากเลยครับ บินอะไรต้องกด skill X แต่นี้ไม่ต้องนะครับผมบอกเลยว่า ผลมังกรโคตร OP ผมเคยไปไล่ฆ่าคนแล้ว เนี่ยบินหนีแล้วก็กด skill ไปเรื่อยๆเนี่ยจนได้ค่าหัวประมาณ100,000กว่า โหดมากเลยครับ ตอนแรกมันกากมากเลย สู้ใครไม่ค่อยได้เลย ก็ได้อยู่นิดนึง แต่รอบนี้โหดมากนะครับ เขาทำให้ผลมังกรนั้นโหดแล้ว โอเค ราคาก็ประมาณ7 ล้านอยู่แล้วมัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค แต่ใครอยากเล่นก็ลองไปซื้อกันได้นะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ลาก่อน ลาก่อน บ๊าย